เจ้าพี่กระโดงเอ้ยกระโดงหายหายน้ำตาไหลไหล ลงไป อาบน้ำทะเลปากเป่า เหล่าสองไห้ไก่น้อยสองตัวกระเทียมสองหัวรักเจ้าพี่กระโดงเอ้ยเชิญเอ่ยเชิญองค์เชิญพระองค์เขาเขียวเชิญเสด็จลงมาเจ้าพระยาหงเอ๋ยจะตรงโครง
จะเตินโครงกระดงใหญ่เอ
กระดงใหญ่เอ๋ย้
ยจะเติน
จะตรงโครงกระดงใหญ่เอ๋ย้
ใหญ่เอ ยจะเตินโครง
จะตรงโครงกระดงใหญ่เอ๋ยจะตรงโครงกระดงใหญ่เอ๋ยจะตรงโครงกระดงใหญ่เอ๋ยจะตรงโครง
กระดงใหญ่เอ้ยจะเตินโครง กระดงใหญ่เอ้ยจะตรงโครงกระดงใหญ่เอ้ยจะเตินโครงกระดงใหญ่เอ้ยจะเตินโครงกระดงใหญ่เอ้ยจะเตินโครงกระดงใหญ่เอ้ย
จะตรงโครงกระดงฟาดข้าวจะตรงโครงกระดงฟาดข้าวฟัดละแม่ฟัดฟัดละแม่ฟัดฟัดละแม่ฟัดกระดงขาดขาดฟัดให้เต็มใจ รอนละแม่รอนรอนละแม่รอนรอนละแม่รอนเอวอ่อนๆรอนให้พอใจกระแทกระถอยกระแทกระถอยกระแทกระถอยลอยหน้าลอยตาหน้าเจ้าแม่กระโดงเอ้ยจะตรงโครง
จะเตินโครงกระดงใหญ่เอ
กระโดงใหญ่เอ้ย้
ยจะเตินโครงกระดงใหญ่เอ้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 ย
จะตรงโครงกระดงฟาดข้าวจะตรงโครงกระดงฟาดข้าวฟัดละแม่ฟัด ฟัดละแม่ฟัดฟัดละแม่ฟัดกระดงกระขาดฟัดให้เต็มใจ รอนละแม่รอนรอนละแม่รอนรอนละแม่รอนเอวอ่อนๆรอนให้พอใจกระแทกระถอยกระแทกระถอยกระแทกระถอยลอยหน้าลอยตาหน้าเจ้าแม่กระโดงเอ้ย
จะเตินโครงกระดงใหญ่เอ้ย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 
จะตรงโครงกระดงใหญ่ เอ้ยจะเตินโครงกันนายกลุ่มซอจะเตินโครงกันนายกลุ่มซอกุมละมิกุมกุมละมิกุมกุมละมิกุมนอนดันดอนกระก็มิจอดแท้ถอยแท้ถอยแท้ถอยวนหมึกวนหมดนามีกันนายเอ้ยจะเตินโครงกันนายมีเอ้
จ้าเตินโครงกนายมีเอ้ยจ้าเตินโครงกนายมีเอ้ยจ้าเตินโครงกนายมีเอ้ยจ้าเตินโครง
กันนายมีเอ้ยจะเตินโครงกันนายกลุ่มซอจะเตินโครงกันนายกลุ่มซอกุมละมิกุมกุมละมิกุมกุมละมิกุมกันนายจ้าจ้ากลุ่มก็ปัญจาดรักละมิกรักรักละมิกรักรักละมิกรักเนินดันดานกรักก็มีจาดอาแท้อาถอยอาแท้อาถอยอาแท้อาถอยวนเบิกวนหมดนามีกันนายเอ้ยจะเตินโครง
จ้าเตินโครงกนายมีเอ
กันนายมีเอ้ย้
ยจ้าเตินโครงกนายมีเอ้ยจ้าเตินโครง
โครงกันนายมีเอ้ยจะเตินโครงกันนายมีเอ้ย
กนายมีเอ้ย
โอ้โห
ค่ะก็การละเล่นพื้นบ้านของเรานะคะของตำบลคุ้งพยอมนะคะพวกเราก็จะพยายามอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้อยู่นะคะขอบคุณค่ะ